สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามื้อเจ้ามาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเด้อจ้ะ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงไอ้ส่วนของข้าวเหนียวนี่ข่อยสิเฮ็ดเป็นสีดอกอัญชันเด้อพี่น้อง อยากกินก็เลยจะเฮ็ดเฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยแต่ก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายดอกจ้ะ ก่อนอื่น สิเฮ็ดกะทิก่อนเด้อจ้ะกะทินี่สำหรับเอ่อเอ่อ ใส่กับข้าวเหนียวจ้ะ สิบ่ได้เฮ็ดหลายก็เลยจะกะเอา กะทิ แล้วก็น้ำตาล สิ ใส่ สามช้อนซะหวานไปหรือเปล่า <laughs> แล้วก็สิใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน จากนั้นก็สิ คนให้น้ำตาลมันละลาย จั่งสิเอาข้าวเหนียวที่เฮามาแล้วใส่จ้ะ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ อันนี้ก็ข้าวเหนียวเพิ่งมาเสร็จโอ้เพิ่งมาเพิ่งนึ่งแล้วไม่ไม่เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกตลอดเลย <laughs> ขอโทษหลายๆอ่ะแล้วเฮาก็สิเอาลงไปน้ำน้ำกะทิที่เฮาปรุงไว้ตะกี้เลย เพื่อที่จะให้มันดูด น้ำกะทิเข้าไป ก็สิคน ให้มันเข้าไปกับน้ำกะทิ สิประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องคนให้มันทั่วแล้วเดี๋ยวมันก็สิปล่อยไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็สิเข้าไปกับน้ำกะทิเนาะเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง บัดนี้ก็ได้ข้าวเหนียวแล้วบ่แม่นแม่นบ่จ้ะบัดนี้ก็สิมาเฮ็ดบักม่วงเนาะ ก็ก็ซื้อบักม่วงมาหน่วยหนึ่งขอปาดบักม่วงก่อนเด้อพี่น้อง มีดก็บ่ค่อยคมเว้ย อยู่เมืองนอกอยากกินอิหยังเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดโดดให้งามดอก บักม่วงก็บ่ค่อยงามเลย บักม่วงข่อยใหญ่เกินไปหรือเปล่าข่อยสิจัดจาน โอ้ยแตกพี่น้องเอ้ย ค่อยคลี่มันแห้งไปหรอ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็สิโรยงาเทิงๆแน่ มันเบิ่งเป็นตากิน เวลาเฮากินเฮาก็จังโรยกะทิ อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วง ดอกอัญชัน นี่จ้ะ ก็เสร็จแล้วแต่งจานแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเวลาเฮากินเฮาก็ยังเทกะทิ ราดเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะถ้าเป็นคนไทยก็ก็สิเฮ็ดเป็นนะพี่น้องวันนี้ข้อยก็สิอยากกินของหวานข้อยก็เลยเฮ็ดเออ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงดอกอัญชันเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณจ้า